สวัสดีค่ะ วันนี้ง่วงมากง่วงจัดง่วงง่วงก็ไม่รู้จะง่วงไงนะ ละเมอเขียนตัวไหนมั่งนะเห็นไหมนะ มีอะไรแจมไหมนะ29ว่าจะเขียน26ไป29เห็นไหม และไอ้นี่อีกเขียนไปมั่วแล้วนี่ ตัดเล่นเอานะคะน้องๆขอให้ดูเองเนาะ โอ้ยพี่เหนื่อยง่วงมากอะ อาบน้ำมานึกว่าจะสดชื่น ก็มานั่งรอให้ผมแห้งแล้วก็ทำอันนี้ไปด้วย โอ้ยเขียนมั่วไปเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไร ดูดูเอานะคะ <laughs> น้องๆค่ะ ตายตาย ง่วงจัดขนาดเลย โอเคให้ได้แค่นี้นะคะ อะไรมันจะง่วงขนาดนั้นเนาะ เป็นนี่ก็เป็นแบบชนิดมากๆละ เดี๋ยวลงคลิปนี้นอนเลยไม่ไหวทำได้อันเดียวนะคะวันนี้ทำได้แค่นี้นะคะ ไม่ไหวจริงๆ จะทำแยกไม่ไหวละ ไม่ไหว ทั้งหลับทั้งทำมั้งเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลุ้นกันแค่เพลินๆนะคะ แนวทาง อะไรก็เรียกอะไร อ่ะ ไม่มีอะไรพูดแล้วสงสัยทั้งหลับทั้งพูดแล้วเนี่ย อะไรจะง่วงขนาดนั้นวันนี้ ปกติไม่ถึงขนาดนี้ วันนี้เขียนผิดเลยนะ แจมไปด้วยนะ29นะคะ <laughs> อย่าลืม แต่หุ้นมีอยู่แล้วล่ะหุ้นน่ะมีอยู่แล้ว29เนาะ นะคะ โอ้ตั้งหลายหุ้นไม่มีได้ไงเนาะ ลองตามนี่มี10หุ้นถ้าเราตาม บาทหนึ่ง29บาทหนึ่งก็29แล้วมันจะได้ทุนไหม โอเคนะคะประมาณนี้ค่ะไม่ไหวละ พูดต่อไม่ไหวละขอทุกคน รวยรวยไปด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ